คดีโกงสถานีข่าว Top News นะครับรายการที่จะวิเคราะห์เจาะลึกนำเสนอข้อมูล เรื่องราวคดีทุจริตประพฤติมิชอบร้อยเรียงให้เข้าใจง่ายๆนะครับ วันนี้ว่าได้เรื่องอะไร รู้ทันสแคมโบเดีย นี่เป็นประเด็นสุดฮอตสุดฮิตในขณะนี้ อุตสาหกรรมฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชา กลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมฉ้อโกงระดับโลก คนตกเป็นเหยื่อมีทั้งจากประเทศไทยจากประเทศอื่นๆทั่วโลก แล้วเติบโตอย่างยิ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จนกระทั่ง มีรายงานของหน่วยงานระหว่างประเทศยืนยันตรงกัน ว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้มันเติบใหญ่เติบโตได้ เพราะโครงสร้างอำนาจรัฐในกัมพูชาเกื้อหนุน กลายมาเป็นประเด็นในวันนี้เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของไทยด้วย ของโลกด้วย รายละเอียดเป็นยังไง นะ ที่เราเห็นปรากฏในหน้าข่าวความขัดแย้งไทยกัมพูชา ไทยไม่ได้เป็นศัตรูกับคนกัมพูชา ไม่ได้เป็นศัตรูกับประเทศกัมพูชาทั้งประเทศนะครับ แต่ เป็นเรื่องกับกลุ่มที่มีอำนาจอยู่ในรัฐบาลกัมพูชา ที่พยายามจะปกป้อง อุตสาหกรรมฉ้อโกงเหล่านี้ แล้วใช้อำนาจมาโจมตีใส่ร้ายประเทศไทยคุกคามอธิปไตยของไทยนั่นคือที่มาของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ยกกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์มาชายแดน ออกมาตรการโจมตีประเทศไทยต่างๆไม่ซื้อน้ำมันไม่ซื้ออินเทอร์เน็ตไม่ซื้อไฟฟ้าแล้วกล่าวหาให้ร้ายประเทศไทยคุกคามต่างๆนานา ในรายละเอียดทีนี้ลองไปดูฮะ รายงานที่นานาชาตินำเสนอ นะทำไมเขาเรียกว่าเป็น Scambodia scam นี่ก็คือ scam ก็คือการฉ้อโกง ออนไลน์ โบเดีย แคมโบเดียคือประเทศกัมพูชา กลายเป็นศูนย์กลางของโลกเขาก็เลยเรียกสแคมโบเดีย แล้วคำชี้แจงของผู้นำกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนต้องยอมรับว่ายังเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดเหนือรัฐบาลกัมพูชา คิดอะไรทำอะไรหลังจากนั้นรัฐบาลก็ทำแบบนั้นแหละ ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ บอกว่าเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์กัมพูชาเป็นแค่ประเทศปลายทาง เราได้รับผลเสียจากไทย สนามบินกัมพูชาไม่มีเที่ยวบินมาลงเยอะแก๊งคอลบินจากไทยแล้วเข้าไปกัมพูชา คุณพระช่วยอันนี้มันคือการแก้ตัวชี้แจง หรือเป็นการรับสารภาพครับ สิ่งที่ทำอยู่นี้เนี่ยแก้ตัวหรือรับสารภาพ เพราะอะไรเท่ากับยอมรับว่าอุตสาหกรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ในกัมพูชาเพียงแต่อ้างว่า นั่งรถนั่งเครื่องบินลงเครื่องบินจากประเทศไทย แล้วค่อยมาที่กัมพูชา อ้างแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เหมือนกับบ้านเรามีบ่อน เราจะแก้ตัวได้ไหม ว่าคนที่มาเล่นบ่อนในบ้านเราเนี่ย มันผ่านหน้าบ้านคนโน้นมาผ่าน บ้านเมืองถนนเส้นนั้นมา โดยที่เราไม่ต้องรับผิดชอบทั้งทั้งที่เราให้บ้านเราเป็นบ่อน นี่คือพฤติกรรมของผู้นำเขมรนะ แทนที่จะไปกวาดล้าง เพราะมีเอี่ยวไง อันนี้ไม่ได้พูดลอยๆรายงานขององค์กรระหว่างประเทศครับ นี่ของ ยู เอ็น นะเนี่ย inflection point นะ การเป็นศูนย์กลางสแกมของโลก ในกัมพูชาเขามีแผนภาพทางอากาศ ให้เห็นว่าเติบโตขึ้นมาขนาดไหนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากเดิมนะมีตึกอยู่ไม่กี่แห่งขยายขึ้นมาเนี่ยเขานำเสนอทั้งในพื้นที่พม่าแล้วก็ในกัมพูชาครับ เนี่ยตามที่เห็นเลยนะฮะโอ้โหไม่กี่ปี กลายเป็นเมืองแล้วเมืองนั้นนะก็เต็มไปด้วยอุตสาหกรรมฉ้อโกงออนไลน์ คอลเซ็นเตอร์สแกมหากินกับการต้มตุ๋นหลอกลวง แล้วนี่คือแผนที่ นะอยู่ตามแนวชายแดนเมียนมากับไทย นะด้านบนก็มีแต่ที่กัมพูชาดูสิครับ ทั้งที่ปอยเป็ดนะเกาะกงสีหนุวิว พนมเปญ นะนี่ในแผนที่นี้ นี่เป็นรายงานของ ยู เอ็น ที่มีการตรวจสอบแล้วก็รายงานออกมาล่าสุด นะเพราะฉะนั้นไม่ได้พูดลอยๆครับ แล้วถ้าดูถัดไปอีกนะ เขามีภาพให้หมดเลยนะ อยู่ที่ไหนบ้างตึกที่ทำงานของไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกสแกม อันนี้อยู่ที่เกาะกง ภาพนี้เกาะกงนี่ฮะนี่เกาะกงแล้วนี่คือที่พนมเปญ นะนี่อยู่ที่พนมเปญอยู่ในตึกนี้ เขาชี้เป้าหมดเลยแล้วทำไมกัมพูชาไม่จัดการ ได้ประโยชน์แบ่งด้วยไง แล้วมีอีกนะ มีที่อื่นๆอีก เนี่ย อันนี้ที่เซียนุวิล กลายมาเป็นศูนย์กลางของ ธุรกิจสแกม ฉ้อโกงออนไลน์นะอันนี้ที่ พนมเปญนะอันนี้เกาะกง คาสิโน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็กลายมาเป็นแหล่งฟอกเงิน นะแล้วก็นี่ครับอันนี้อยู่ชายแดนไทยกัมพูชา เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งของรายงาน ยู เอ็น เขาไม่ได้พูดลอยๆเขาเจาะลึกลงไปเลยนะแล้วนอกจากนี้ นะยังมีบางจุดที่เป็นออฟฟิศทำงานนะ ถึงขนาดขึ้นป้ายปลุกใจ คนที่ข่มขู่บังคับให้ทำพวกนี้ เนี่ยชี้มาเลย Today work you hard enough ทำงานหนักยังหลอกคนเอาเงินมาเยอะๆเพียงพอยัง พฤติกรรมถึงขนาดนี้ นะแล้วนอกจากนี้ นอกจากรายงานของ ยู เอ็น เมื่อสักครู่นี้อันนี้รายงานจาก สถาบันต่างประเทศ Policy and Patterns นะได้มีการรายงานเรื่องนี่ นะอาชญากรรมในกัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางของโลกยังไงเขาประเมิน มูลค่าของอุตสาหกรรมฉ้อโกงสแกมในกัมพูชาเนี่ย สิบเก้า billion ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐครับ มหาศาลมาก ในกัมพูชา นะธุรกิจอย่างธุรกิจสิ่งทอในกัมพูชาจิ๊บจ้อยเลย หาเงินจากส่วนนี้เป็นหลักตอนนี้ นำพาบ้านเมืองมายังไงระบอบฮุนเซนมาหากินกับการโกงคนทั้งโลกและเป็นภัยคุกคามคนไทยด้วย แล้วนี่แผนผังที่นำเสนออยู่ในรายงานชิ้นนี้ นะตัวละครสำคัญลียังพัฒน์ เป็นคนใกล้ชิดของสมเด็จฮุนเซนเรียกได้ว่าเป็นถุงเงินก็ว่าได้ ดูชัดๆฮะแผนภูมินี้ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ เนี่ย คนนี้ อันนี้มันดูยากอ้าวให้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง ที่ปราดสามสีไปเอามาจากสื่อต่างประเทศ ผังฮุนเซนและเครือข่าย ฮุนเซนอดีตนายกกัมพูชามีอำนาจสูงสุดคนเป็นนายกปัจจุบันคือฮุนมาเน็ตลูกชาย แล้ว ตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่งเนี่ยคนนี้ฮุนโตเป็นหลานของฮุนเซนลูกพี่ลูกน้องกับนายกกัมพูชาคนปัจจุบัน เกี่ยวข้องกับอะไร คนนี้เกี่ยวข้องกับ นี่ นะ ฮุยวัน เพ ระบบการจ่ายเงินที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือฟอกเงินคริปโตเคอเรนซีต่างๆนานา นะสแกมเมอร์ธุรกิจต่างๆที่ผิดกฎหมาย เป็นกรรมการเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ นะและเป็นบริษัทย่อยของ ฮุนฮุยวันกรุ๊ปเนี่ย แล้วเชื่อมโยงกับใครอีกทีนี้ ฮุนเซนเนี่ยสนิทกันกับลียงพัฒน์เมื่อสักครู่ที่ในรายงานเมื่อสักครู่นะฮะ คนนี้เป็นนักธุรกิจทำธุรกิจหลายอย่างอะ เนี่ยมีตั้งแต่โรงแรมคาสิโน ไฟฟ้าประปาสินค้าอุปโภคบริโภคเกษตรอุตสาหกรรม เนี่ยเป็นธุรกิจถูกกฎหมายนะ แต่มีความสัมพันธ์กับสมเด็จฮุนเซนใกล้ชิดมากถูกมองว่าเป็นถุงเงินแล้วเป็นสมาชิกวุฒิสภากัมพูชาด้วยฮุนเซนเป็นประธานวุฒิสภาอยู่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาฮุนเซนสมัยเป็นนายก แล้วคนที่ทำธุรกิจเหล่านี้บางอันก็อยู่ที่เกาะกงอยู่ที่อะไรต่อมีอะไร บางอันถูกกฎหมายแต่บางอัน เกี่ยวข้องในแง่ของเส้นทางการเงิน กับกลุ่มที่เป็นปัญหา นี่คือผังฮุนเซนและเครือข่าย ทีนี้เราดูถัดไปครับ นะ เครือข่ายฟอกเงินที่อาจจะเชื่อมโยง ถึงเครือข่ายสมเด็จฮุนเซนนี่ นี่ที่กุมอำนาจรัฐอยู่ตอนนี้ นะแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของ ฮุนมาเน็ตหลานฮุนเซนก็ดูแลบริษัทเมื่อสักครู่นี้ฮุยเปนะแล้วลียองพัฒก็มีธุรกิจนะคาสิโนธุรกิจโรงแรมต่างๆนี่คือแผนผังที่ถูกนำเสนอในสังคมโลกจนกระทั่ง มีการขึ้นแบล็คลิสต์บางเครือข่ายในนี้ แล้วดูถัดไปครับเนี่ย นะทั้งหมดเนี้ย ทำให้เติบใหญ่เติบโต กำเริบเสิบสาร ในกัมพูชา ในขณะที่การปราบปรามฝั่ง ฝั่งพม่า เราเห็นการปราบปรามไป จนกระทั่งเบาบางลงแล้ว เพราะจีนเนี่ยลงมาเล่นเองแต่ฝั่งกัมพูชา ที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อเสนอแนะ จากทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่ติดตามเรื่องนี้ เคยเสนอ ให้นำเรื่องเสนอสภาความมั่นคง เพื่อให้ทางรัฐบาลตัดสินใจ ยกระดับมาตรการป้องกันปราบปรามเช่นตัดกระแสไฟฟ้าระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปในพื้นที่บ่อนการพนันและสแกมเมอร์ ควบคุมสินค้าและยุทโธปกรณ์ที่เอาไปใช้ในการก่ออาชญากรรมทางนี้และอาชญากรรมข้ามชาติอื่น แต่สุดท้ายยังไม่ได้ดำเนินการครับสำหรับฝั่งกัมพูชา นี่คือประเด็นการจัดการกับสแคมโบเดีย ทีนี้ถ้ากลับไปที่การจัดการฝั่งตะวันตก ที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยร่วมมือกับทางจีน แล้วสามารถจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในเมียนมาตรงชายแดนไทยยังไงแล้วทำไมไม่ทำอย่างนั้นกับกัมพูชา ย้อนไปดูสั้นๆครับ ที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยือนจีนเราคงจำภาพนี้ได้ อันนี้แบนเนอร์ข่าวของสื่อจีนนะครับก็คือไชน่าซินหัว สีจิ้นผิงหารือแพทองธารมุ่งปราบอาชญากรรมข้ามพรมแดน เนี่ยใช้คำนี้มีการหารือเรื่องนี้ แล้วก็หลังจากนั้นสื่อจีนซินหัวเหมือนเดิมโฆษกจีนเผยผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยฉ้อโกงจะถูกส่งตัวกลับจีนอีกหลายชุด แล้วก็มีภาพเจ้าที่ตำรวจยืนประกบติดหลังจากส่งมาจากเมืองไทยเราไปถึงจีน นะตำรวจสองผู้ต้องสงสัยหนึ่ง นะแล้วดำเนินคดีตามกฎหมาย เนี่ยฮะ แล้วก็พาผู้ต้องสงสัยกลับมาจากเมียนมาแล้วสองร้อยรายเนี่ยเขาอัปเดตตลอดแล้วจะมีอีกนะอันนี้คือท่าทีของฝั่งจีนเขาเอาจริงขนาดไหน แล้วถ้าเราดูย้อนกลับไป นะ เนี่ย ก่อนหน้านี้ต้นปีครับ หวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนพบทูตอาเซียนดับอหังการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นี่คือเพจข่าวของบุรพาไม่แพ้ ทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วจีน ขยับเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วต่อเนื่องมาปีนี้ คุยกับรัฐมนตรีอาเซียนบอกเลยว่าเรื่องนี้เขาจะเอาจริง เราจึงเห็นบทบาทของ มือปราบ หลิวจงอี้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของจีน นะ เดินทางมาที่เมืองไทยไปตรงชายแดนนะเข้ากระทรวงกลาโหม หลังจากนั้นก็คุยนะ ประสานนะเมียนมาไทย กัมพูชานะนี่ คนนี้คือ หลิวจงอี้ คีย์แมนสำคัญอีกคนหนึ่ง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ได้มีการเปิดเผย ว่าความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างไทย จีนเมียนมากัมพูชาเดินหน้ากันยังไง
中国正同泰国、缅甸等国家积极开展双多边合作，综合施策，标本兼治，合力封堵不法分子在有关国家流窜作案，共同铲除网赌电诈的毒瘤，维护人民生命和财产安全和地区国家交往的正常秩序。
จะเห็นว่าทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญฮะ มหาอำนาจจีนผลักดันเรื่องนี้เต็มที่แล้วไทยเรา ก็มีนโยบายในการทำเรื่องนี้ อย่างที่เห็นตอนแรกเป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาเอาไว้อยู่แล้วครับ แล้วจีนปราบจริงยังไง ปราบจริงคดีฉ้อโกงโทรคมนาคมข้ามพรมแดน ก่อนหน้านี้มีชุดหนึ่ง เมื่อปีก่อน จีนเนี่ยเข้าไปจับทลายตอนเหนือของเมียนมา นี่ครับจับกุมผู้ต้องสงสัยข้ามพรมแดนจำนวนเป็นหมื่น นะตลอดทั้งปีนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเขาดำเนินคดีต่อ สมาชิกแก๊งฉ้อโกงโทรคมนาคมในเมียนมาตอนเหนือขึ้นศาลในจีน เนี่ยเดือนนี้แหละครับ แต่เป็นแก๊งที่จับมาแล้วปีโน้น ขึ้นศาลปีนี้ เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นศาลตัดสิน ทั้งหมดนี้คือข่าวที่สื่อจีนนำเสนอนะฮะเพื่อให้เห็นความเคลื่อนไหวของจีนจริงๆว่าเขาเอายังไง ฟันโทษจำคุกตลอดชีวิตสี่คนสำคัญ เอี่ยวคดีฉ้อโกงโทรคมนาคมข้ามพรมแดนก็คือคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละ นี่คือล็อตที่ไปจับมาจากเมียนมาปีก่อน มาขึ้นศาลแล้วจนถึงขั้นตัดสินพิพากษาแล้ว ส่วนที่ ได้ไปจากเมียนมา ได้ไปจากแม่สอดของไทยปีนี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการศาลของจีนเช่นกัน นี่คือตัวอย่างของฝั่งจีนเขาทำอย่างนี้ ทีนี้ฝั่งของไทยเราล่ะ นะ ส่งมาจากฝั่งเมียนมาแล้วล็อตหนึ่งที่เหลืออีกอ้างว่ามีอีกหลายพัน แต่ทั้งหมดต้องมีการคัดกรองฮะ แยกปลาเน่ากับปลาดี แยก คนที่เป็นเหยื่อกับคนที่เป็นขบวนการโจรตั้งใจไปขุดทอง ร่วมโจรคอลเซ็นเตอร์โกงคนไทยต้องแยก แต่การดำเนินการของฝั่งไทยจะทำตรงนี้จริงจังมีประสิทธิภาพแค่ไหน ก่อนหน้านี้ ผลตรวจสอบคัดเหยื่อสองร้อยหกสิบราย พบส่วนใหญ่เป็นเหยื่อสมัครใจเพียง สองถึงสาม ราย นี่ข่าวออกมาตอนแรก นะที่ตำรวจให้ข่าวเอง แต่หลังจากนั้นก็มีการให้ข่าวอีกด้านหนึ่ง ก็ตำรวจเหมือนกันแหละครับ กลุ่มคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นมิจฉาชีพที่มีทักษะสูง เมื่อถูกส่งกลับมาเมืองไทยก็ยัง หลอกต่อ อ้างว่าตนเป็นเหยื่อค้ามนุษย์แต่จริงๆแล้วไปนอนแช่ออนเซ็นรอข้ามฝั่ง ตกลงส่วนใหญ่ของคนที่มาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์รังโจรน่ะ เป็นโจรหรือเป็นเหยื่อ อันนี้ทางการไทยต้องแยกให้ชัดแล้วดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะรวมไปถึงจากฝั่งกัมพูชาที่ยังไม่ได้ส่งมา เข้าไปประสานและเข้าไปทลายแก๊งแล้ว เป็นคนไทยนะเป็นร้อย ต้องมีการคัดแยกเป็นเหยื่อหรือเป็นสมาชิกชุมโจร อย่าปล่อยให้โจรสวมรอยเหยื่อครับ นี่คือ step ถัดไปที่ต้องแยกให้ชัด นะแล้วต้องทำอะไร นะ ตรวจสอบทุกคนที่กลับมาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ จะกี่คนกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่น สอบสวนคัดกรองอาศัยฐานข้อมูลประสานจากหน่วยงานต่างๆแล้วที่สำคัญ อันนี้คือข้อเสนอเพิ่มเติมนะฮะ บัญชีการเงิน ของเจ้าตัว และคนใกล้ชิด ทรัพย์สินในชื่อเจ้าตัวและคนใกล้ชิด ช่วงที่อ้างว่าไปตกเป็นเหยื่อถูกบังคับให้ทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์ที่ต่างประเทศอะ เป็นยังไง ไม่ใช่ว่าถูกบังคับให้ทำงานเป็นเหยื่อแต่ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมหาศาล มีรถเพิ่มมีบ้านเพิ่มมีที่ดินเพิ่มปลดหนี้ได้หมดไอ้นี้มันไม่ใช่เหยื่อแล้ว มันไปทำงานไปขุดโจรเป็นขุดทองตั้งใจไปเป็นโจร ถูกไหมครับ อันนี้ต้องชัดเจน เหยื่อตัวจริงอย่าลืมว่าคือใครคือคนไทยที่ถูกต้มตุ๋นหลอกลวงส่วนใหญ่เป็นผู้สูงวัยด้วย บางคน สิ้นเนื้อประดาตัวบางคนล้มป่วยตรอมใจบางคนฆ่าตัวตายก็มีนั่นแหละเหยื่อตัวจริง ตรวจสอบทุกคนที่กลับมาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะ อย่าปล่อยให้โจรสวมรอยเหยื่อ นี่คือสิ่งสำคัญที่ควรจะต้องทำนั่นคือการจัดการกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งตะวันตกของไทยในเมียนมาที่ผ่านมา ได้รับการร่วมมือสนับสนุนอย่างดีจากทางจีนนะทีนี้สแคมโบเดีย ปัจจุบันนี้เราจะจัดการยังไงทีนี้ พักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาต่อช่วงหน้าครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ